คุณเคยรู้สึกไหม ว่าคนที่คุณคิดว่ารู้จักดี อาจซ่อนความลับที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน จากสาวบ้านนาธรรมดา สู่หัวใจซีอีโอหนุ่มผู้ลึกลับ คืนนี้ ความรักความทรงจำและอดีตที่ไม่เคยลืม จะกลับมาทำให้หัวใจคุณเต้นแรง คุณจะอดใจดูจนจบได้หรือไม่ เมื่อต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่มีใครเคยกล้าบอก แสงแดดยามเช้าสาดผ่านทุ่งนา หยดเหงื่อไหลลงมาตามขมับของเธอ กลิ่นดินเปียกติดอยู่ในลมหายใจ เธอยืนอยู่กลางทุ่ง เท้าเปล่าเหยียบโคลนเย็นเฉียบ เสียงจักจั่นดังราวกับเตือนบางสิ่ง หัวใจของสาวบ้านนาสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความเหนื่อย แต่เพราะความทรงจำที่พยายามหลบหนี หลายปีผ่านไป ประตูรถหรูสีดำเปิดออกช้าๆ เสียงหนังเบาะดังเบาแต่กดดัน อากาศในเมืองเย็นจัด แตกต่างจากลมร้อนในบ้านนา เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมา ผสมกับกลิ่นเหล็กและกระจก ทำให้เธอรู้สึกแปลกแยก ตึกสูงตระหง่านอยู่ตรงหน้า กระจกสะท้อนภาพเธอ เด็กสาวธรรมดาที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้น เสียงดังครืดช้าและหนัก เหมือนหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ มือของเธอสั่น นิ้วเย็นเฉียบ ทั้งที่อากาศภายในอุ่นสบาย ประตูลิฟต์เปิดออก พื้นพรมหนานุ่มดูหรูหรา แต่ฝ่าเท้าของเธอรู้สึกหนักอึ้ง เสียงรองเท้าหนังของใครบางคนดังใกล้เข้ามา จังหวะมั่นคง เต็มไปด้วยอำนาจ เธอเงยหน้าขึ้น แสงไฟสีขาวสะท้อนดวงตาคม ใบหน้าที่เธอไม่คิดว่าจะได้พบอีก หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจขาดห้วง ความทรงจำเก่าพุ่งเข้าชนอย่างรุนแรง เขายืนอยู่ตรงนั้น ซีอีโอหนุ่มในชุดสูทเข้ม แต่แววตาคู่นั้นยังเหมือนเดิม ความเงียบปกคลุมพื้นที่ เสียงแอร์ดังชัดเจนกว่าที่เคย ความอึดอัดแทรกซึมเข้าไปในอก มือของเขากำแน่น เส้นเลือดปูดขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังสะกดบางอารมณ์ เธอรับรู้ถึงแรงกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวหดแคบลง ผนังแก้วดูใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ภาพอดีตผุดขึ้น คืนฝนตกหนัก เสียงร้องไห้ที่ไม่มีใครได้ยิน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบลง สายตาของเขาจ้องลึก ราวกับมองทะลุถึงความลับทั้งหมด ลมหายใจของทั้งสองคนทับซ้อนกัน ความรักที่ฝังอยู่ในอดีตกำลังขยับตัวอย่างเงียบงัน พร้อมจะเปลี่ยนทุกสิ่งตรงหน้า เสียงหัวใจของเธอดังในหู หนักและถี่ขึ้นทุกวินาที แสงไฟจากเพดานสะท้อนพื้นกระจก ทำให้ภาพรอบตัวบิดเบี้ยว เหมือนโลกกำลังหมุนช้าลง เขาขยับเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมเดิมที่เธอจำได้ ปลุกความทรงจำที่ไม่เคยจาง ลมหายใจของเธอร้อนเผา ทั้งที่ห้องเย็นจัด หน้าอกอึดอัดเหมือนถูกบีบรัด เสียงประตูห้องประชุมปิดลงเบาๆ ความเงียบหนาแน่นขึ้นทันที ไม่มีที่ให้หลบหนี ม่านหนาทึบกั้นแสงภายนอก โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงสองคนกับอดีต เขาวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ เสียงกระทบไม้ดังชัด ทำให้เธอสะดุ้ง สายตาของเขายังไม่ละจากเธอ นิ่ง ลึก และกดดัน เธอรู้สึกถึงเหงื่อที่หลัง ซึมผ่านเสื้อผ้าบาง แม้ร่างกายแทบไม่ขยับ ภาพบ้านนาแล่นผ่านหัว เสียงลมพัดต้นข้าว ความเรียบง่ายที่หายไป เสียงฝนในความทรงจำดังขึ้น หยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสี คืนที่เธอจากมาโดยไม่หันกลับ มือของเขาแตะโต๊ะ นิ้วเคาะเบาๆ จังหวะนั้นเหมือนนับถอยหลัง เธอขยับเท้าเล็กน้อย พื้นพรมดูดซับเสียง แต่หัวใจกลับดังเกินไป เขาเอียงศีรษะ แววตาคมกริบ เหมือนอ่านทุกความคิด อากาศในห้องเริ่มหนัก ลมหายใจเข้าออกยากขึ้น อกเหมือนมีบางอย่างกดทับ ภาพวันสุดท้ายผุดขึ้น น้ำตาที่เธอกลืนกลับ คำพูดที่ไม่เคยเอ่ย เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างสั้นลง ความจริงใกล้เกินจะหนี เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ทุกวินาทีชัดเจน เหมือนย้ำเตือนเวลา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาสั่นไหว แต่ยังพยายามนิ่ง เขาหยุดตรงหน้า เงาร่างสูงบดบังแสง ทำให้เธอรู้สึกเล็กลง กลิ่นอากาศผสมความตึงเครียด เหมือนพายุกำลังก่อตัว เงียบแต่รุนแรง มือของเธอกำชายเสื้อ ปลายนิ้วเย็นชา แต่ฝ่ามือกลับชื้นเหงื่อ เขาสูดลมหายใจลึก อกกว้างขยับขึ้น เหมือนกำลังเตรียมบางอย่าง ความเงียบยาว ยาวจนเจ็บ ยาวจนหัวใจสั่น ภาพรอยยิ้มในอดีต ค่อยๆแตกสลาย เหลือเพียงความเจ็บที่ซ่อนอยู่ สายตาของเขาเปลี่ยนไป จากแข็งกร้าว เป็นบางอย่างที่อ่านยาก เสียงลมหายใจของทั้งสองคน ดังชัดในห้องปิด อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นบางสิ่งที่ค้างคา เขายื่นมือออกมา หยุดกลางอากาศ เหมือนลังเล แสงไฟสะท้อนบนแหวนที่นิ้วเขา แสงนั้นแสบตา แทงลึกเข้าใจ หัวใจของเธอร่วงลง ความจริงบางอย่างชัดขึ้น แต่ยังไม่สมบูรณ์ ความทรงจำสุดท้ายในคืนนั้น เสียงประตูไม้ปิดดัง กับคำสัญญาที่ขาดหาย เขามองเธออีกครั้ง สายตานั้นหนักแน่น เต็มไปด้วยคำถาม อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เวลาเหมือนแข็งค้าง ก่อนบางสิ่งจะถูกเปิดเผย ความเงียบยังคงกดทับหนักจนเธอรู้สึกเจ็บที่ขมับเสียงแอร์พ่นลมเบาๆลมเย็นพัดผ่านต้นคอทำให้เธอขนลุกโดยไม่รู้ตัวเขาค่อยๆลดมือลงปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยแต่สีหน้ายังคงนิ่งโต๊ะประชุมยาวอยู่ระหว่างกลางเหมือนเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นระหว่างอดีตกับปัจจุบันเธอรู้สึกถึงแรงเต้นในอกดังฉัดและไม่อาจควบคุมกลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยอยู่ในห้องคมอุ่นเหมือนรสชาติของความจริงเขาหันไปมองหน้าต่างเมืองเบื้องล่างดูเล็กแต่ความกดดันกลับใหญ่โตแสงแดดสะท้อนตึกสูงแสบตาทำให้เธอหรี่ตาลงภาพทุ่งนาเขียวขจีตัดกับภาพตึกคอนกรีตสองโลกที่ไม่ควรบรรจบเสียงรองเท้าหนังของเขาขยับก้าวช้าแต่มั่นคงเธอเผลอถอยหลังเล็กน้อยแผ่นหลังสัมผัสผนังกระจกความเย็นซึมผ่านเสื้อหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกเหมือนเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังจะเกิดเขาหยุดยืนห่างเพียงช่วงแขนลมหายใจอุ่นรดปลายผมทำให้เธอขนลุกสายตาทั้งสองสบกันนานลึกและอัดแน่นด้วยความหมายภาพอดีตไหลกลับมาวันที่เขายืนกลางฝนกับดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามเสียงฟ้าร้องในความทรงจำดังสะท้อนในหัวแม้ท้องฟ้าข้างนอกปลอดโปร่งเธอรู้สึกเหมือนหายใจไม่เต็มปอดอกแน่นคอแห้งพูดไม่ออกเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเสี้ยววินาทีของความลังเลก่อนจะกลับมานิ่งอีกครั้งมือของเขาแตะกระจกเสียงเบาแต่สะเทือนใจเธอมองเห็นเงาสะท้อนผู้หญิงคนเดิมที่เคยหนีความจริงความเงียบถูกฉีกด้วยเสียงนาฬิกาติกติกเหมือนนับวินาทีแห่งการตัดสินเขาหายใจลึกอีกครั้งไหล่กว้างยกขึ้นเหมือนแบกรับน้ำหนักบางอย่างอากาศรอบตัวเริ่มอุ่นขึ้นทั้งที่ระบบปรับอากาศยังทำงานความรู้สึกสวนทางกับเหตุผลเธอรับรู้ถึงแรงสั่นในมือนิ้วมือกำแน่นเล็บจิกเข้าฝ่ามือความทรงจำวันนั้นชัดขึ้นถนนลูกรังเปียกฝนกระเป๋าเก่าในมือเสียงแม่เรียกจากด้านหลังสั่นเศร้าแต่เธอไม่หันกลับเขาเงยหน้าขึ้นมองเธออีกครั้งสายตาเปลี่ยนเป็นเข้มข้นเหมือนจะทะลุหัวใจระยะห่างระหว่างกันลดลงใกล้เกินไปใกล้จนเธอรับรู้ถึงการเต้นของเขากลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นกระดาษแปลกแต่คุ้นเคยเสียงหายใจของเขาหนักขึ้นช้าลงเหมือนพยายามควบคุมเธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไหลเวียนจากสายตาจากความทรงจำแสงไฟสะท้อนบนโต๊ะเกิดเงาทอดยาวเหมือนเงาของอดีตเขาขยับมืออีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมใกล้จนเธอสะดุ้งหัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บเหมือนจะทะลุออกมา ความรู้สึกเอ่อล้น เสียงเมืองด้านล่างเล็ดลอดขึ้นมา แตรรถ เสียงคน แต่ในห้องกลับเงียบงัน เขาหยุดมือกลางอากาศ เหมือนมีบางอย่างรั้งไว้ ความลังเลที่มองเห็นได้ ดวงตาของเธอร้อนเผา ความทรงจำปะทะกัน จนแทบแยกไม่ออก ภาพรอยยิ้มเก่า ค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความจริงที่คมชัด เขาเอียงตัวเล็กน้อย เงาร่างบดบังแสงทั้งหมด โลกทั้งใบเหมือนหดแคบ อากาศหนักอึ้งจนหายใจติดขัด อกแน่น ศีรษะมึนงง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจะหลุดพ้น ความลับ ความเจ็บ และคำตอบที่รอคอย สายตาของเขานิ่งแน่ว เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซ่อนเร้น ก่อนบางอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ความเงียบขยายตัว เหมือนคลื่นที่ค่อยๆกลืนทุกเสียง เธอได้ยินเพียงลมหายใจของตัวเอง สั่น ขาดห่วง และหนักหน่วง เขายืนตรงหน้า ใกล้จนเธอเห็นเส้นเลือดที่ขมับ เต้นชัดตามจังหวะหัวใจ แสงไฟอุ่นจากด้านบน ทำให้เงาบนใบหน้าเขาเข้มขึ้น ดวงตาดูจริงจังกว่าที่เคย มือของเขาวางลงบนโต๊ะ ฝ่ามือแนบกับไม้ เหมือนยึดตัวเองไว้ โต๊ะสั่นเล็กน้อย แรงนั้นส่งผ่านมาถึงเธอ หัวใจสะดุ้งอีกครั้ง กลิ่นกระดาษใหม่ผสมกลิ่นกาแฟ ลอยปะทะจมูก ขมและอุ่นในเวลาเดียวกัน เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางทางแยก ไม่มีทุ่งนา ไม่มีเมืองใหญ่ มีเพียงความจริง เสียงลิฟต์ด้านนอกดังห่างๆ เตือนว่ามีคนอื่นอยู่ในตึก แต่ห้องนี้เหมือนถูกตัดขาด เขาขยับไหล่ สูทเรียบตึง ภาพของคนที่ประสบความสำเร็จ ภาพนั้นซ้อนทับกับอดีต ชายหนุ่มในเสื้อเปียกฝน ยืนเงียบใต้แสงไฟถนน หัวใจของเธอปวดหนึบ เหมือนถูกบีบจากด้านใน ช้าแต่ต่อเนื่อง เธอขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ลมหายใจสั่นแทนคำพูด เขามองการเคลื่อนไหวนั้น ดวงตาเข้มขึ้น เหมือนรับรู้ทุกความรู้สึก มือของเธอคลายออกเล็กน้อย แต่ยังสั่น เหมือนกลัวสิ่งที่จะเกิด แสงแดดด้านนอกเริ่มเปลี่ยนมุม เงาในห้องยาวขึ้น เวลาเดินไปโดยไม่รอใคร เสียงฝีเท้าคนเดินผ่านหน้าห้อง เบา รวดเร็ว แล้วหายไป ความเป็นส่วนตัวกลับมาอีกครั้ง แน่น และกดดันกว่าเดิม เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย ระดับสายตาใกล้ขึ้น ความรู้สึกถูกบีบคั้น เธอรับรู้ถึงความร้อนจากร่างเขา ต่างจากความเย็นของกระจก ความต่างที่ชัดเจน ภาพอดีตผุดขึ้นไม่หยุด มือที่เคยจับ เสียงหัวเราะที่เคยมี ภาพนั้นแตกกระจาย เมื่อความจริงในปัจจุบันชัดขึ้น เหมือนกระจกที่ร้าว เขาขมวดคิ้วอีกครั้ง เสี้ยววินาทีแห่งความปวดร้าว ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงหัวใจเขาดังในหูเธอ หรืออาจเป็นของเธอเอง แยกไม่ออกอีกแล้ว อากาศในห้องหนาแน่น เหมือนก่อนพายุใหญ่ เงียบแต่เต็มไปด้วยแรงกด เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบ ความกล้า และความจริงใจ เขาเอนหลังกลับเล็กน้อย เหมือนเปลี่ยนใจ แต่สายตายังไม่ละ แสงไฟสะท้อนดวงตาทั้งสอง เป็นประกายสั่นไหว เหมือนน้ำที่ใกล้เอ่อล้น เธอกลืนน้ำลายอีกครั้ง คอแห้ง หัวใจสั่น เสียงเครื่องปรับอากาศเปลี่ยนจังหวะ ดังขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ช่วยลดความอึดอัด เขาหันไปมองนาฬิกาข้อมือ เข็มเดินต่อ ไม่สนใจความรู้สึกใคร ช่วงเวลานั้นเหมือนยาวนาน ยาวเกินความอดทน ยาวจนเจ็บปวด เธอรู้สึกถึงแรงกดที่ดวงตา ความร้อนเอ่อขึ้น แต่ยังกลั้นไว้ เขาหันกลับมามองอีกครั้ง สายตานั้นจริงจัง หนักแน่น และไม่เปิดโอกาสให้หนี ระยะห่างระหว่างกัน ยังคงสั้น เหมือนชะตาที่ผูกไว้แน่น อากาศเหมือนหยุดนิ่ง ก่อนบางอย่างจะถูกดึงออกมา จากส่วนลึกที่สุดของหัวใจ ลมหายใจของเธอสั่นถี่ เหมือนกำลังฝืนยืนอยู่บนขอบบางอย่าง เขาขยับก้าวอีกครั้ง ช้า ระมัดระวัง แต่ใกล้กว่าเดิม เงาร่างของเขาทาบลงบนตัวเธอ บดบังแสงทั้งหมด ทำให้โลกแคบลงอีก เธอได้ยินเสียงเลือดไหลในหู ตุบ ตุบ ดังชัดจนเวียนหัว มือของเขายกขึ้น หยุดอยู่ใกล้ไหล่เธอ อากาศรอบตัวเหมือนถูกดูดออก ปลายนิ้วของเธอเย็นเฉียบ แต่แผ่นหลังกลับร้อนเผา ความรู้สึกสวนทางจนสับสน กระจกด้านหลังสะท้อนภาพทั้งคู่ ใกล้ ตึงเครียด และเต็มไปด้วยอดีต เขามองภาพนั้น คิ้วขมวดลึกขึ้น เหมือนเห็นบางสิ่งที่หลบซ่อน เธอหลับตาลงชั่วครู่ ภาพทุ่งนากลับมาอีกครั้ง เสียงลมพัดต้นข้าวดังแผ่ว กลิ่นดิน กลิ่นฝน ความสงบที่ไม่เหลืออยู่ เมื่อเธอลืมตา ภาพตรงหน้าคือห้องกระจก และชายที่กลายเป็นคนละโลก เสียงหายใจของเขาใกล้เกินไป อุ่น หนัก กดดัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนจะหลุดออกจากอก ความรู้สึกเอ่อล้นจนควบคุมยาก เขาขยับมืออีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนเธอรับรู้ถึงแรงสั่น ฝ่ามือของเขาไม่แตะต้อง แต่ความตึงเครียดกลับชัดเจน เหมือนสัมผัสที่มองไม่เห็น เสียงนาฬิกาดังอีกครั้ง ติก ติก ย้ำเตือนทุกวินาที เธอขยับศีรษะเล็กน้อย เหมือนพยายามหลบ แต่ไม่มีที่ไป เขาหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมด ยืนแน่นิ่ง สายตาแน่วแน่ อากาศในห้องหนักอึ้ง เหมือนความลับกำลังอัดแน่น รอเวลาปะตุ ภาพคืนวันนั้นชัดเจนขึ้น ฝนตกไม่หยุด เสื้อผ้าเปียกชุ่ม เสียงร้องไห้ของเธอในความทรงจำ สั่น เงียบ และเจ็บปวด เขายืนอยู่ตรงนั้นเช่นกัน นิ่ง ไม่พูด สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ภาพนั้นซ้อนทับกับปัจจุบัน ดวงตาคู่เดิม แต่เต็มไปด้วยอำนาจและแผลใจ เธอรู้สึกถึงแรงกดที่อก เหมือนอากาศไม่พอ ต้องสูดลึกขึ้นเรื่อยๆ มือของเขากำแน่น เส้นเลือดเด่นชัด เหมือนกำลังฝืนความรู้สึกบางอย่าง เสียงเมืองด้านนอกเริ่มดังขึ้น รถ ผู้คน แต่ในห้องยังคงเงียบ ความเงียบนั้น กัดกิน บีบคั้น และทำให้หัวใจสั่น เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย แววตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว แต่ลึกลงไปยังสั่นไหว เธอรับรู้ถึงบางสิ่งที่ใกล้แตกสลาย ความอดทน ความเงียบ และกำแพงที่สร้างไว้ แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลง เงาในห้องยาวขึ้นอีก เวลาเดินต่อโดยไม่หยุด เขาขยับเข้าใกล้จนแทบไม่มีช่องว่าง ลมหายใจปะทะกัน ร้อนและสั่น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาแดงร้อน เต็มไปด้วยคำพูดที่ยังไม่หลุดออกมา สายตาทั้งสองสบกันอีกครั้ง ลึก หนัก และเต็มไปด้วยแรงปะทะ อากาศรอบตัวตึงเครียดถึงขีดสุด เหมือนเชือกที่ถูกดึงจนแน่น ก่อนจะขาดหรือรัดหัวใจให้เจ็บยิ่งกว่าเดิม ลมหายใจของเธอขาดช่วง เหมือนกำลังยืนอยู่หน้าความจริงที่หลีกเลี่ยงมานาน แสงจากด้านนอกเริ่มอ่อน สีทองซีดไหลผ่านกระจก ทาบลงบนใบหน้าเขา เงานั้นทำให้แววตาดูเหนื่อยล้า ไม่ใช่แค่ความเย็นชา แต่เป็นความเจ็บที่ซ่อนลึก เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในหัวเข่า ต้องฝืนยืน ไม่ให้ร่างกายทรุดลง เขาขยับถอยออกไปเพียงครึ่งก้าว ช่องว่างเล็กน้อยนั้น กลับทำให้ความอึดอัดชัดขึ้น โต๊ะประชุมยังคงอยู่ตรงกลาง เหมือนกำแพงบางๆ ที่ไม่มีใครกล้าข้าม เธอสูดลมหายใจเข้าลึก กลิ่นอากาศเย็นผสมฝุ่นบางๆ ช่วยให้สติกลับมาเล็กน้อย มือของเธอคลายออก แต่ยังสั่น เหมือนยังไม่พร้อมเผชิญ เขาหันไปมองแฟ้มเอกสาร กระดาษขาวสะอาด ตัดกับอดีตที่เปื้อนฝน ปลายนิ้วเขาแตะขอบแฟ้ม เสียงเสียดสีเบาๆ แต่ดังในหัวเธอ ภาพทุ่งนากลับมาอีกครั้ง เสียงกบร้องยามค่ำ ความเงียบที่ไม่กดดัน ภาพนั้นเลือนหาย เมื่อเสียงเครื่องปรับอากาศดังขึ้น เตือนถึงความจริง เขายกศีรษะขึ้น สบตาเธออีกครั้ง สายตานั้นไม่หลบ ความหนักแน่นในดวงตา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง จนหัวใจสั่น อากาศในห้องเริ่มอุ่น หรืออาจเป็นเพราะหัวใจเต้นแรง แยกไม่ออกอีกแล้ว เธอขยับนิ้วมือ ความรู้สึกชาไหลผ่าน เหมือนเลือดเพิ่งกลับมาไหล เสียงฝีเท้าใครบางคนผ่านไปอีกครั้ง นอกห้อง โลกภายนอกยังคงเคลื่อนไหว แต่โลกของเธอหยุดนิ่ง อยู่ตรงนี้ ต่อหน้าเขา เขายืดตัวตรง ท่าทางของผู้นำ แต่ไหล่ดูตึงกว่าปกติ เสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นความเหนื่อยล้า ที่เขาไม่เคยแสดงให้ใครเห็น หัวใจเธอปวดหนึบ ความรู้สึกเก่าปะปน ทั้งอ่อนแอและต่อต้าน เธอเม้มริมฝีปาก พยายามกลืนความสั่น ไม่ให้แสดงออก แสงไฟสะท้อนบนพื้นพรม เป็นลวดลายจางๆ เหมือนคลื่นอารมณ์ เขาขยับมือไปจับพนักเก้าอี้ นิ้วมือเกร็ง แรงนั้นเหมือนระบายบางอย่าง เธอรับรู้ถึงแรงกดดันที่คลายลงเล็กน้อย แต่ความตึงเครียดยังไม่หาย เพียงเปลี่ยนรูปแบบ เสียงนาฬิกายังคงเดิน ไม่หยุด ไม่สนใจใคร เธอรู้สึกถึงความร้อนที่ดวงตา น้ำตาคลอ แต่ยังไม่ไหล เขามองเห็นสิ่งนั้น สายตาไหววูบ ก่อนจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนคำพูดมากมาย กำลังอัดแน่นในอก ภาพคืนวันนั้นผุดขึ้นอีก เสียงฝน กลิ่นดิน และความเงียบระหว่างสองคน เธอรู้สึกเหมือนกลับไปยืนตรงจุดเดิม แต่ครั้งนี้ไม่มีทางหนี ไม่มีถนนลูกรังให้เดินจาก เขาขยับเก้าอี้ออกเล็กน้อย เสียงขาเก้าอี้เสียดพื้น ดังชัดในความเงียบ การเคลื่อนไหวนั้น เหมือนสัญญาณ ว่าบางอย่างกำลังจะเปลี่ยน หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความจริงใกล้เข้ามา อากาศในห้องเหมือนตึงขึ้น เหมือนก่อนพายุ เงียบและหนัก สายตาทั้งสองยังคงสบกัน ไม่มีใครหลบ ไม่มีใครถอย ความรู้สึกทั้งหมด ความรัก ความเจ็บ และอดีตที่ไม่เคยลืม กำลังรอจังหวะ เพื่อปะทะกันอีกครั้ง สายตาของเขาแน่วแน่ เต็มไปด้วยแรงดึงดูดและความหมายลึกซึ้ง เธอยืนตัวสั่น หัวใจเต้นแรง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุน ลมหายใจของเขาเข้มข้น อุ่น หนัก และใกล้เกินไป เธอขยับเท้าเล็กน้อย แต่ยังติดอยู่กับความจริง ที่เธอพยายามหลบซ่อน เสียงนาฬิกายังคงดัง ติก ติก แต่ทุกวินาทีเหมือนยืดออก เขาเอียงศีรษะ สังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนอ่านใจโดยไม่ต้องถาม เธอกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเจ็บ มือเกร็งชายเสื้อ ภาพอดีตวิ่งเข้ามาอย่างรุนแรง ฝนตก ทุ่งนาเปียก เสียงร้องไห้ของเธอในคืนนั้น เขาเงยหน้าขึ้น สายตาเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนลึก ลมหายใจของเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนเตือนถึงสิ่งที่กำลังจะเกิด เขาขยับมืออีกครั้ง คราวนี้ชา มั่นคง แต่ยังไม่สัมผัส เธอรับรู้ถึงแรงกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่น จนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าดังห่างๆจากด้านนอก แต่ภายในห้องยังคงหยุดนิ่ง เวลาเหมือนแข็งตัว เขาขยับใกล้ขึ้นอีก ความอึดอัดเกือบจะทลาย หัวใจของเธอสั่นระรัว แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะทำให้เงาของเขายาว บดบังทุกอย่างรอบตัว ความทรงจำวันเก่ากลับมา ภาพรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ น้ำตาที่กลืนกลับ หัวใจเธอเจ็บปวด ทั้งรักและเสียใจรวมกัน จนแทบแยกไม่ออก เขาหยุดก้าว ห่างเพียงคืบ ลมหายใจร้อนประทัดแก้มเธอ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนกำลังรอให้ทุกอย่างระเบิด เธอหลับตา ปล่อยให้ความทรงจำและความรู้สึกพุ่งเข้ามา แต่ยังไม่ละมือจากชายเสื้อ เขามองเห็นการเคลื่อนไหวนั้น แววตาเปลี่ยน บางอย่างอ่อนโยนขึ้น แต่ยังเต็มไปด้วยพลัง เสียงนาฬิกายังคงดัง ติก ติก แต่หัวใจของเธอเต้นแรงกว่า เธอรู้สึกถึงแรงสั่นจากร่างเขา เหมือนทั้งสองคนถูกดึงเข้าหากัน โดยแรงที่มองไม่เห็น อากาศในห้องร้อนขึ้น ทั้งที่แอร์ยังทำงาน ความรู้สึกเต็มไปด้วยแรงดึงดูด เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ สายตาแน่วแน่ มือใกล้แต่ยังไม่สัมผัส หัวใจของเธอเต้นแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความคาดหวัง ภาพอดีตและปัจจุบันผสมกัน รอยยิ้มเก่า น้ำตา ความเจ็บปวด และแรงดึงดูดที่เธอไม่อาจปฏิเสธ เขายืนอยู่ตรงหน้า ใกล้จนแทบมองเห็นลมหายใจของเธอ สายตาเข้ม เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซ่อนเร้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยน ความเงียบ ความอึดอัด และความจริงที่รออยู่ข้างหน้า เธอหลับตาลงอีกครั้ง ลมหายใจหนักอึดอัดค่อยๆคคลาย หัวใจเต้นช้าลงทีละน้อย เหมือนโลกทั้งใบกลับคืนสู่ความสงบ เขายืนอยู่ตรงหน้า สายตาอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่ความแข็งกร้าวที่เคยเห็น แต่เป็นความเข้าใจ และความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้มานาน เขาค่อยๆยื่นมือออก นิ้วแตะเบาๆที่มือเธอ ความอบอุ่นแผ่ซ่าน แรงดึงดูดที่เคยตึงเครียด กลายเป็นความใกล้ชิดอย่างเงียบๆ เธอหายใจลึก น้ำตาไหลออกมา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นความโล่งใจและความรักที่ยืนยัน แสงแดดเริ่มสาดเข้ามา อบอุ่นและอ่อนโยน เธอหันไปสบตาเขา และเห็นรอยยิ้มที่แท้จริง รอยยิ้มที่ทำให้ทุกอย่างในอดีต ไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือสับสน กลายเป็นบทเรียนที่งดงาม ทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนั้น มือในมือ หัวใจเชื่อมโยง ความเงียบไม่ใช่ความตึงเครียดอีกต่อไป แต่เป็นช่วงเวลาของความสงบและความเข้าใจ อดีตที่หนักหน่วงเริ่มจางลง ความรักที่ซ่อนอยู่กลับมาเต็มใจ และเธอรู้ว่า ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน ความจริงใจและความรักแท้ ก็สามารถเชื่อมโยงหัวใจสองดวงเข้าด้วยกัน เธอยิ้ม เขายิ้มตอบ และครั้งนี้ ทุกสิ่งที่เคยซ่อนอยู่ ได้เปิดเผยและยอมรับอย่างงดงาม โลกภายนอกอาจยังคงวุ่นวาย แต่ภายในหัวใจของเธอ สงบ เต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่ไม่เคยจางหาย ทั้งสองเดินออกจากห้องนั้น ก้าวสู่ชีวิตใหม่ด้วยกัน อดีตไม่ใช่ความหนักอีกต่อไป แต่กลายเป็นบทเรียน และแรงผลักดันสู่อนาคตที่สดใส จบ